แล้วก็มาร่วมกิจกรรมด้วยแอทแทค
ครับวันนี้ก็มาร่วมงานกับเอ่อ แอทแทค นะครับผมก็มาเป็น supporter ให้กับเอ่อคุณแม่นะครับผมก็ว่าด้วยคุณแม่เนี่ยคือฮีโร่ของลูกๆใช่ไหมครับเพราะว่าคุณแม่เนี่ยเอ่อทำภารกิจหลายอย่างมากเนาะทั้งดูแลลูกๆทำอาหารด้วยแล้วก็ที่สำคัญคืองานที่หนักที่สุดก็คือการซักผ้านี่แหละครับวันนี้ แอทแทค ใหม่ก็เลยแบบว่านำเอาเทคโนโลยีแคปซูลนะครับที่เก็บกลิ่นหอมยาวนานได้ สี่สิบห้า วันเนี่ยมาเป็นแบบว่าเอ่อเรียก เอ่อความพิเศษให้กับ แอทแทค ใหม่นะครับที่จะส่งต่อให้กับคุณแม่ทุกคนเนี่ยได้เอ่อลดภาระงานซักได้มากขึ้น ผมเองก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาร่วมงานกับ แอทแทค ในวันนี้แล้วก็เอ่อโอ้โหแบบ แบบตื่นเต้นมากกับกับกับเทคโนโลยีแคปซูลของ แอทแทค ในครั้งนี้ครับ
และมาร่วมกิจกรรมกับแฟนๆด้วย
ใช่ก็มีแบบว่าร้องเพลงมีถ่ายรูปตู้สติ๊กเกอร์มีเล่นเกมกันบนเวทีดีครับ
ลูกค้าเขาเห็นว่าเราชอบถือตะกร้าผ้าไปซักผ้าบนขึ้น บี ที เอส หรือเปล่าก็เลยพรีเซนเตอร์เลย
ใช่ครับลูกค้ายังจะเอาเอ่อให้มาถือบนเวทีด้วย เป็นกิมมิคว่าแบบเออเราเป็นตัวแทนของคนที่แบบเออรักเสื้อผ้าอยากซักเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ดีครับที่แบบว่าไลฟ์สไตล์ของเรามันทำให้เราได้มีงานทำต่อ
ก็เรียกว่าถือตะกร้าจนได้พรีเซนเตอร์
เออประมาณนั้นก็ได้ครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยไปฝากแม่แก้วหรือน้องยาย่าดีคะ
ต้องไปฝากต้องไปฝากแม่ครับ เพราะว่าเออแม่ก็จะช่วยซักผ้าด้วยอะไรอย่างงี้ฮะ
ชอบชอบกลิ่นไหนคะณเดชน์คะ
ดีครับ เออจริงๆเรามีทั้งหมด สี่ กลิ่นนะครับผมก็จะมีกลิ่นพีชนะครับผมมีเอ่อกลิ่นเอ่อ อีกกลิ่นหนึ่งเป็นสีฟ้าถ้ามัน Clean Advance นะครับผมอันนี้ก็จะให้ความหอมสดชื่น สีพีชเนี่ยคือเอ่อ คือ Blossom ผมจำไม่ได้จำไม่แน่ใจนะเอ่อสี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 ส้มที่เป็นเอ่อพีชเนี่ยจะเป็นสีที่ผมชอบที่สุด
อ่า
อ่า แล้วก็จะมีอีก สาม กลิ่น
ฝากไว้ด้วยค่ะกับผลิตภัณฑ์นี้เนาะ
ได้ครับ ฝากไปด้วยครับกับ แอทแทค ใหม่นะครับ ใครที่แบบว่าเอ่ออยากจะลดภาระงานซักนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเรามีเทคโนโลยีแคปซูลที่ล็อกกลิ่นหอมไว้ให้เสื้อผ้าของคุณนะครับผม สี่สิบห้า วันเลย เพราะฉะนั้นซักครั้งเดียวเสื้อผ้าแจ็คเก็ตสูทเดรสนะฮะโอเวอร์โค้ทหรืออะไรก็ตามเนี่ยจะใส่กี่ครั้งเนี่ยก็ไม่มีทางที่จะมีกลิ่นแน่นอน เพราะว่าเราจะมีกลิ่นหอมของ แอทแทค ใหม่แน่นอนครับ
เป๊ะมาก
ไปทัวร์ยุโรปมาเป็นยังไงบ้างคะ
พี่ขอถาม
ยุโรป
ยุโรปอ่ะยุโรปอะไรค่ะ
ยุโรปดีครับ happy ครับ ก็ กินเต็มที่พักผ่อนเต็มที่ปาร์ตี้เต็มที่ครับ ถือว่าได้พักว่าทำงานก็แบบสองปีติดอะไรเงี้ย ก็ได้ไปทริปนี้ก็ถือว่าดีมากๆ ใช่
มันอาจจะไม่ทันทันเรื่องอ่าที่พี่หมากลงรูปแล้วเอาแปะเอ่อ
อ๋อ ที่พี่หมากลงรูป
พี่ณเดชน์บอกว่ามันจริงๆควรเป็นสติกเกอร์ใหญ่กว่านี้อ่ะ มันยังไงอธิบายหน่อย
แซวเล่นเฉยๆ ปิดแค่นั้นให้ก็ดีใจแล้วครับผมครับ
ค่ะที่มาที่ไปทำไมต้องปิด
คือเอ่อจริงๆผมที่วันนั้นผมใส่ชุดว่ายน้ำเป็นแบบเออเขาเรียกว่าอะไรเป็น brief เนาะมันไม่ใช่แบบบ็อกเซอร์อะไรเงี้ยด้วยความเมตตากรุณาของพี่หมากเขาก็แบบว่าเป็นห่วงอะไรเงี้ยภาพแบบภาพจะออกไปอาจจะดูแบบ อาจจะแบบเอ่อคนดูอาจจะเริ่มเดาไหลหรือไม่ก็แบบอาเจียนออกมาอะไรเงี้ยก็เลยปิดให้ผมอะไรเงี้ยก็ก็ถือว่าดีครับดีดีขอบคุณมากครับผม
ภาษาพี่กระเทยบอกว่ามันเป็นภาพเสียว
ภาพเซลล์อ๋อภาพเซลล์
เสียว ณเดชน์ว่ายังไง
ก็ ก็ถ้าพี่มองว่าแค่นั้นเซลล์ก็ได้ครับผมผมก็ผมก็ดีใจแล้วฮะถ้ามันทำให้พี่เซลล์
อ๋อคุณบอกว่าวิณเดชน์ล่อตาล่อใจมากเลย
เออแต่แต่จริงๆมันมันก็ไม่ได้โป๊แบบอะไรมากครับจริงๆผมก็ยกขาอะไรแบบไว้อยู่อะไรเงี้ย
ก็เป็นคืนกำไรไป ได้ไหม
จริงก็ไม่คืนก็เห็นแค่ต้นขาเองเนาะ
เออ
เออ
น่ารักน่ารักไปเถิดไป
ดีก็ธรรมชาติ
แต่ทริปนี้ ทริปนี้ได้แบบเที่ยวดูปลดปล่อยมากแบบดูแบบเต็มมาก
ทริปนี้ทริปนี้ไปเที่ยวกับเพื่อนด้วยครับเลยสนุก เหนื่อยไหมเหนื่อยครับเพราะว่ากิจกรรมแต่ละวันที่เราทำนี่คือแบบร้อยแปดพันเก้ามากๆเพราะว่าเราก็ไปถือว่าเอาทริปนี้ไปถ่ายภาพภาพนิ่งพรีเวดดิ้ง
อ่า
กับน้องญาญ่าด้วยแล้วก็ โดยให้เพื่อนๆเนี่ยไปไปไปถ่ายรูปให้อะไรเงี้ยครับผมก็ มันก็เลยเป็นทริปที่โชคดีที่มีเพื่อนไปเพราะว่าเราแบบไม่เคยได้ไปเที่ยวด้วยกันนานขนาดนี้แล้วก็สนุกมาก
ซึ่งภาพที่ที่ถ่ายมาคือเป็นฝีมือเพื่อน
ๆเป็นฝีมือเพื่อนล้วนๆฮะ
อ่าก็คือความสวยคือการันตีได้เลย
ใช่ ความสวยการันตีได้ครับ
เออ
พี่พี่หมากถ่ายให้ครับ
ที่มาถ่ายให้
พี่หมากถูกหลอกไปหรือว่าไง
ตอนนี้น่าจะรู้สึกว่าถูกหลอกแล้วครับเพราะรู้สึกว่าพอไปถึงแล้วถูกใช้งานมากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คร่าวๆงานงานแต่งเราอะก็พี่อัปเดตแล้ว
เอ่อก็ตอนนี้ก็เพิ่งไปดู location ที่นอร์เวย์มาครับผมก็เดี๋ยวจะค่อยคุยรายละเอียดกันต่อไปอีกทีหนึ่งประมาณนี้ ครับ
มีนอร์เวย์มีกรุงเทพ
ตอนนี้ที่คิดไว้ก็มีขอนแก่นเนาะมีนอร์เวย์แล้วก็ มีกรุงเทพด้วย
สามงานเลยสามที่เลย
สามงานเลยครับ
ช่วงช่วงเวลานี่คือจะอยู่ในไทม์ไลน์ เดือนเดียวกันเลยหรือว่า
อ๋อไม่ไม่ครับไม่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 อาจจะจัดอัดกันไม่ไม่ไหวเพราะว่าต้องกระจายด้วยเรื่องฤดูด้วยใช่ไหมฮะก็ที่นอร์เวย์ก็ต้องเลือกฤดูที่มันเหมาะสมอะไรเงี้ย ส่วนกรุงเทพนี่ก็ต้องเลือกเอ่อแต่ไม่ดูสถานที่เลยที่ที่กรุงเทพใช่ ตอนนี้เอาเอางานขอนแก่นแบบให้ complete ก่อนแล้วก็ ถ้า complete ปุ๊บก็เดี๋ยวจะไปข้อมูลงานนอร์เวย์ต่ออะไรเงี้ย
ก็คือปีหน้าก็จะคือเป็นงานแต่งณเดชน์ญาญ่าแบบ
ยาวทั้งป
ทั้งปี
ยาว
ี
ไตรมาสหนึ่งหรือว่ายังไงหรือทั้งปีหรือว่ายังไง
ไตรมาสหนึ่งคือสามเดือน
มันอาจจะประมาณนั้นมั้งครับแบบเพราะว่าเพราะว่างานกรุงเทพเราก็ยังไม่ได้กำหนด อะไรมากว่าแบบจะต้องเป็นช่วงไหนอะไรเงี้ย ตอนนี้แบบพยายามที่จะเคลียร์เพราะว่า หลายๆอย่างแล้วมันมันมี detail เยอะงานขอนแก่นก็ detail เยอะงานสำคัญที่นอร์เวย์อันนี้ก็ สำคัญมากๆอีกใช่ detail เยอะมาก
แสดงว่าแต่ละที่คือคือคนละธีมถูกไหมนะเนี่ย
ๆใช่ใช่ใช่
อ่ะอย่างชุดณเดชน์ได้ยังคะ
ฮะ
ชุดณเดชน์อ่ะได้ยังเพราะว่ายาย่าเขาไปลองไปแล้วแต่เขาบอกว่าเรานั้นไม่ได้แบบ ณเดชน์ ได้เลย
ชุดผมเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปคุยครับแต่ว่าก็มีแบบจินตนาการไว้ว่าเราอยากได้ประมาณนั้นประมาณนี้อะไรประมาณนี้
คร่าวๆแล้วกี่ชุดครับ
ฮะ
คร่าวๆแล้วกี่ชุด
ตอนนี้ ยัง <laughs> ไม่ได้สักชุดเลย
ยังไม่ได้สักชุดเลย
จริงไหมเนี่ย
ไม่แต่ผู้ชายมันง่ายพี่ผมว่าผู้ชายมัน
แล้วแล้วของน้องย่ามีแล้ว
ของย่ามีแล้วแต่ย่าต้องเตรียมมาเยอะเพราะว่าผู้หญิงก็อาจจะมีแบบ งานหนึ่งอาจจะเปลี่ยนสองชุดใช่ไหมอ่ามันเป็นแบบอะไรเงี้ยแต่ว่าผู้ชายบางทีก็เออผมว่ามันก็จะอาจจะง่ายกว่าง่ายกว่า
แต่ณเดชน์ต้องเตรียมแล้วนะคะ
ได้เลยครับ <laughs> ขอบคุณที่เตือนฮะ
ก็ทำทันเนาะค่ะหมายถึงว่าแผนทุกอย่าง
ทัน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 
ก็รอดูปีหน้าเนาะ
ครับผม
อ่าอ่าทำละครกระแสออนปุ๊บเป็นไงบ้างคะกระแส
ก็
ใจขังเจ้า
ดีใจครับดีใจครับก็ เอ่อจริงๆผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยกล้าดูละครตัวเองเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่วันนั้นก็มีโอกาสได้กลับไปดูกับคุณแม่แล้วก็รู้สึกว่าเออคุณแม่ก็แบบเออแบบ happy ก็ถามแม่ว่าเป็นยังไงบ้างสนุกไหมอะไรเงี้ยแกก็บอกว่าสนุกมากเลยอะไรเงี้ยเราก็เออเราก็ดีใจแล้วก็พอได้เห็นแบบเอ่อมีกระแสมีเสียงตอบรับที่คนดูได้แบบว่าเอ่อ
กลับมาดูละคร
เอ่อคอมเมนต์หรืออะไรเงี้ยครับผมผมก็ผมก็รู้สึกว่าเออมันมันก็เป็นเรื่องราวที่ดีนะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของใจขังเจ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าต่อไปหลังจากเนี้ยเออมันน่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นเพราะว่า เอ่อเรื่องเราสนุกจริงๆอืมครับ
เขาบอกว่าเรื่องเดินเร็วมากไม่ออก
เดินเร็วมากครับแต่ว่าเดี๋ยวสักพักจะเริ่มเข้าเข้าแบบเข้าที่เข้าทางแล้วหมายถึงว่าเอ่อช่วงตอนต้นเนี่ยเราพยายามที่จะ ตีหัวคนดูเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอเดี๋ยวตอนสองตอนสามเนี่ยเรื่องราวจะเริ่มหนักมากขึ้นเดินเดินทางช้ามากขึ้นเท่าที่เข้าใจนะฮะอันนี้ไม่แน่ใจว่าพี่พี่คิงทำประมาณไหนครับ
ก็มีกระแสเพื่อนบ้านที่ติดตามดูอะไรเงี้ยเป็นณเดชน์
ณเดชน์
เออ
เห็นแล้วเห็นแล้วแต่ว่า ผมนะพูดตรงๆผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพื่อนบ้านของเราหรือว่าเป็นคนไทยด้วยกันเองที่ปั่นกันเองหรืออะไรเงี้ย คือผมเองก็ก็ไม่ได้อยากแบบไปเอ่อสนใจตรงนี้มากเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับก็เขาก็มีสิทธิ์ที่จะพูดของเขาอะไรเงี้ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ take action หรือไม่ take ความรู้สึกของเขามาหาเราอะไรเงี้ยผมว่า มันก็มั่นใจไม่ได้ว่าเป็นเป็นคน
เป็นของใครกันแน่
ไหนเป็นคนไทยหรือว่า เป็นไอเกียนที่ไหนไปทำ <laughs> มันก็ตีไปได้หลายหลายทางนะครับ
แต่ว่าคุยกับพี่คิงไหมคะเรื่องนี้หรือไม่ได้คุย
เรื่องเรื่องนี้ไม่คุยครับเรื่องนี้ไม่คุยจริงๆเจอพี่คิงวันวันที่โปรโมทเนาะอะไรเงี้ยก็พี่คิงก็แบบตื่นเต้นมากเลยแต่ว่าผมเชื่อว่าพี่คิงน่าจะรู้สึกแบบมีความสุขมากๆตอนนี้นะผมเชื่อว่านักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนน่าจะรู้สึกว่าโอเคมันก้าวแรกเนี่ยมันถือว่าดีมากๆแล้วเราก็รอดูก้าวต่อไปของพวกเราในในตอนสองวันพุธนี้อะไรเงี้ย
ดราม่าเราไม่สนใจเนาะ
ดราม่าเราไม่สนใจเพราะว่า
ถ้าถ้าเขาดูก็ถือว่าโอเค
มันก็มันก็เป็นเรื่องที่ ก็จะสนใจก็ได้แต่ผมไม่สนใจอะไรเงี้ยผมว่ามันแล้วแต่คนแล้วแต่เราจะเสพอะไรเงี้ย
แต่ว่าอย่างน้อยก็มีคนดูนะคนพูดถึง
เอาใช่ถ้าจะถ้าจะพี่แจ็คพูดอย่างนี้ผมว่าก็ถูกต้องเพราะว่าอย่างน้อยเขาก็ดูเนาะเขาก็คงสนุกแหละไม่งั้นเขาดูไม่จบหรอกเออ
แต่อย่างน้อย
อย่าลืมดูตอนสองนะ
เออแต่
เออ spoil หน่อยได้ไหมอ่ะ
spoil spoil ตอนสองหน่อย
spoil นิดนึงแฟนละครเออซิกแพคมายังนะ
ตอนสองเหรอ ตอนสองนี่ เอ่อ นางเอก นางเอกก็จะแบบ มาทำดีด้วยอะไรเงี้ยเพราะเขาก็มีแผนของเขาใช่ไหมว่าเขาอยากจะให้เรามาเป็นแบบ คุมกะลาหัวให้เขาพี่ชายเขาจะได้ไม่รังแกบ่าวในในเรือนอีก อะไรเงี้ยเราก็ เข้าใจว่าแบบ อยากมาเล่นไม้นี้หรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองดูว่าจะกล้าขนาดไหนอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้พันแสงเนี่ยรู้สึกสนุกว่าได้แกล้งชวลา
อ่า
ก็จะกลายเป็นว่าพันแสงก็จะรุกแบบ ยียวนกวนประสาทอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นต้อง
มีถอดเสื้ออีกไหมคะ
ถอดทั้งเรื่องครับผม
ถอดทั้งเรื่องโอเค
สบายใจโอเค
เออสบายใจละอันนี้เออ
เอาเป็นว่าก็ฝากแฟนๆเนาะยังไงก็ติดตามดูณเดชน์กลับมาแล้ว
ครับ ครับก็หลังจากหายหน้าหายตาไปก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสเอ่อละครที่เล่นกลับมาแล้วก็เล่นกับน้องทายแล้วก็เล่นกับนักแสดงหลายท่านนะครับผมเป็นนักแสดงที่เก่งๆทุกคนเลยก็ยังไงก็อย่าลืมดูใจขังเจ้าด้วยนะครับทุกวันพุธพฤหัสครับทางช่องสาม
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ตอนตอนณเดชน์ถ่ายนั้นชาลี
ถ่ายรูป